สำหรับใครที่ติดตามช anel ผมอยู่นะครับ จะสังเกตได้ว่าผมมีโลโก้ใหม่ ภาพหน้าปกใหม่นะครับ ผมได้ไปทำที่ร้าน wallet logo งานดีคุณภาพเยี่ยม ราคาถูกสำหรับใครที่มองหาโลโก้ หรือว่าภาพหน้าปกนะครับที่จะทำนะครับ ก็สามารถไปใช้บริการกันได้นะครับ ส่วนราคาสามารถเช็คได้ที่ปกเฟซที่แฟนเพจนะครับ อย่าลืมไปใช้บริการเยอะๆนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเช่นเคยนะครับ Mister Suck HotHead อยู่กับ Infestation The NewZ นะครับ วันนี้นะครับผมก็มาตามสัญญานะครับ ที่ผมบอกไว้ว่าถ้าครบ สองร้อย ไลค์เมื่อไหร่ ผมก็จะมาทำเปิดกล่องที่ผมดองไว้ครับ ซึ่งตอนนี้กล่องมันก็ได้เพิ่มขึ้นนะครับ มีเอเลี่ยนด้วยหนึ่งครับ แล้วก็มีกล่อง Battle Royale นะครับ ต้องขอบคุณน้องทิวนะครับที่ donate มาให้ครับ แล้วกล่องพวกกล่องลูกกระจอกครับ ก็วันนี้ผมจะเปิดทั้งหมดนี่เลยครับ แต่ก่อนที่ไปเปิดเดี๋ยวผมไปดูกล่องของในกล่องที่มีสำคัญสำคัญกันครับ ก็คือกล่องเอเลี่ยน Infinity แล้วก็เจไดนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้าง ว่าผมอยากได้อะไร ไปชมกันเลย เดี๋ยวก่อนผมหาก่อนนะครับ นี่กล่องเอเลี่ยน กล่องเอเลี่ยนนี่เป็นกล่องที่ผมชอบมากนะครับ ผมมีโปรเจกต์ที่ว่าจะซื้อมาเปิดเยอะๆ ให้ท่านผู้ชมดูอยู่ แต่ว่าตอนนี้ ผมมีแค่กล่องเดียว คือพูดง่ายๆผมอยากได้อะไรก็ได้อะผมไม่กลัวเจ๊งนะกล่องเนี้ยเพราะผมชอบหมดเลยที่มันเป็นเอเลี่ยนอะผมชอบกล่องนี้หมดเลย คืออะไรก็ได้ แต่ได้ดีต้อง Heavy เฮียแม่ง Heavy แม่งแพงมากครับ แล้วต่อไปก็ Infinity Infinity เหมือนกันครับ กล่องนี้โอกาสเจ๊ง ผมไม่รู้ว่าน้อยหรือเยอะนะ แต่ของมันน้อยอะ่ะ ถ้าได้ Heavy ก็ดีแต่กล่องนี้ครับ ผมก็เหมือนเดิมครับ ผมกล่องนี้ผมชอบแทบจะทุกอย่างนะครับ แต่ถ้าอยากได้จริงๆก็คงเป็นพวก เซตพวก Infinity เอ้ยพวก Heavy พวก วี เอส เอส พวกเนี้ยผมอยากได้ครับคาตาน่าก็สวยครับ ผมอยากได้ครับ แล้วสุดท้ายครับกล่องเจได กล่องเจไดนี่ผมรู้สึกว่าโอกาสเจ๊งเนี่ย คือถ้าพวกนี้มันก็ สองสาม เอ็ม อะครับ แต่ถ้าพวกนี้ก็จะแพงขึ้นหน่อยทางที่ดีครับ สีขาวสีพวกนี้มาให้หมดเลย สีขาวสีแดงพวกนี้งองอเนี่ย ถ้ามานะมึงเอ้ยกรี๊ดแตก ก็ไม่พูดทำเพลง พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ก็ไปเปิดกันเลย ก็ผมจะเปิดจากพวกกล่องกล่องลูกกระจอกก่อนนะครับ พวกเนี้ยครับเดี๋ยวเปิดไปก่อนเลยว่าได้อะไรบ้างไปชมมาเลย กล่องพวกนี้ผมไม่หวังอยู่นะครับ ว่าจะได้ของดีผม อย่างมากก็คาแรมบิดครับ ไม่กี่แสน โอ้สกามีแล้ว โอ้ วี เอส เอส Pinky ผมยังไม่มีนะครับอันนี้ แต่ว่าไม่ค่อยสวยว่ะ โอ้อันนี้มีแล้วนะครับ รู้สึกว่าเวลาผมเปิดกล่องทีไรเนี่ย ผมจะเจ๊งทุกที แล้วคนก็ชอบให้ผมเจ๊งด้วยนะ ท่านผู้ชมชอบไง เห็นคนเห็นเห็นเห็นผมเจ๊งเนี่ย พูดผิดๆถูกๆเลย เปิดต่อครับเรื่อยๆครับ World Skin มันก็ไม่น่ามีอะไรแพงนะ ผมว่าผมเปิดได้ครบหมดแล้วนะ อุ้ยซิกสีส้มผมยังไม่มี อยากได้อยากได้ ผมมีสีน้ำเงินนะครับซิก แต่ก่อนผมชอบใช้ซิกมากเลย แต่เดี๋ยวนี้ผมเปลี่ยน โอ้ยเนี่ยแฮพูดถึงสีน้ำเงินมาเลย แต่ผมเปลี่ยนมาใช้เฟมัสแล้วนะครับ ผมชอบเฟมัสมากกว่าตอนนี้ เวลาดักฟาร์มมันยิงเร็วและยิงแรงดี ซิกมันเอาไว้เคาะแม่นดีนะครับ โอ้สีส้มเฮียบอกว่าชอบมาสองอันเลย ก็ขอบอกไว้ก่อนนะครับ คลิปนี้นะครับ ถ้าผมเจ๊งหรือว่าผมได้เนี่ย อุ้ยเวสสีดำชอบอ่ะ อันนี้สวยเลย เอ่อ ถ้าผมได้หรือว่าผมเจ๊งเนี่ย ขออภัยนะครับ ถ้ามันมีคำหยาบมากเกินผมโดนคนว่าแบบผมพูดคำหยาบเยอะ แต่มันเป็นอารมณ์ผมเกมครับ ช่วยเข้าใจผมหน่อย ผมพยายามจะลดให้ละกัน แต่ถ้าผมเจ๊งเนี่ย ผมว่าคำหยาบผมมารัวแน่เลย เพราะว่าเนี่ยผมเปิดหมดเนี่ยก็มี ห้าถึงหก อุ้ยคาราบิดมา แจมแจมแจมอย่างนี้แจม ถือว่ากล่องพวกนี้ไม่เจ๊งละ ก็ผมอาจจะมีคำหยาบเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นอารมณ์เกม ซึ่งกล่องพวกนี้ครับรวมมูลค่าก็ห้าหกร้อยครับ ถ้าเจ๊งก็ถือว่าแบบ <laughs> มันก็เซ็งอ่ะ ก็เข้าใจผมหน่อยนะครับ เฮ้ยกระเป๋าแดงเมื่อกี้ผมยังไม่มีครับ เดี๋ยวใช้เลย แต่ถ้าดักฟาร์มแม่งจะเห็นชัดป่ะวะ แดงสเปซเลย โอ้นี้มีแล้ว ไทเกอร์ทูธ รวดเดียวจบเลยนะครับ รวดคลิปนี้ โอ้ย อันนี้มีอย่างวะ ผมไม่แน่ใจวะ อาจจะถ้าได้ของดีๆ ผมอาจจะเข้าไปรีวิวให้ดูนะครับ เหมือนคลิปที่แล้วว่ามันสวยไหมอะไรอย่างนี้ โอ้ เกาะม่วงมีแล้ว อ้าว เหี้ยค้าง โอ้ เหี้ยอะไรวะเนี่ย มาได้ไง กล่องพรีเมียมนี่แม่งผมได้ โอ้โห แย่ว่ะ ผมได้ห่วยแตกไวกล่อง normal อย่างเงี้ยเนี่ย มาหน่อยดีๆอะไรก็ได้ ผมไม่รู้นะครับว่ามีอะไรดีๆ มีน้องคนหนึ่งเคยบอกมาแล้วนะครับ ว่ามีอะไรดีโอ แต่ว่าผมก็จำไม่ได้แล้วว่ามันมีอะไรดี โอ้โห เอ็ม ที วี มายาวๆเลยอะ แต่ไม่เป็นไรครับ ผมหา หาสวยๆ เอ็ม ที โอ้ย ได้สองอันละ เอ็ม ที วี หาไว้ลง Battle Royale นะครับ ผมติด Battle Royale เวลาผมไม่ได้ทำคลิป ผมก็จะเล่น Battle Royale นะครับ โอ้ย อันนี้สวยอยู่เหมือนกันเนี่ย ลายภาษาจีนเหรอ พวกนี้ผมฟาร์มได้มานะ ผมไม่ค่อยซีเรียส โอ้ไฟฉายสีม่วงชอบชอบ แต่ถ้าเปิดกล่องโคมแล้วได้ไฟฉายโคมนี่โคตรเซ็งเลยนะครับ โอ้อันนี้มีแล้ว ต่อไปก็กล่อง World Skin นะครับ ผมก็น่าจะได้ครบแล้วล่ะกล่อง World Skin ผมไม่ได้ตื่นเต้นอะไรอะ แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่าอะไรมันแพง เนี่ยแคนาดาเนี่ยมาบ่อยมาก จี สามหก แคนาดาเนี่ยผมโคตรเบื่อผมมีเยอะมากเลย อ๋อนี้มีแล้ว อืมเยอรมันก็มีแล้ว ต่อไปก็จะเปิด Battle Royale นะครับ ของน้องทิวนะครับ ที่โดเนทมาให้ผมก็ขอบคุณมากนะครับ น้องทิว ไปเลย หน้าไม้ก็ได้ ผมอยากได้หน้าไม้ โอ้ ไอ เอ็ม ไอ ก็สวยนะครับ ไอ เอ็ม ไอ Battle Royale แต่ผมเล่นผมไม่ค่อยเจอ ไอ เอ็ม ไอ เลยว่ะ ต่อไปนะครับ Infinity Skin Box ไป Heavy ไอสัตว์ Heavy มา Heavy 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 ต้องมาแล้ว Heavy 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 โหอย่าค้าง โอ้โห ก็โอ้สวยสวยสวยครับ กอริลล่านะครับ หมวกมา หมวกมา ไหนก็ได้ มาเอาแบบเซิร์ฟเซิร์ฟก่อน เราเอาเซิร์ฟเซิร์ฟแบบไนท์ เคไนท์ เคไนท์ เราจะได้ครบเซต เดี๋ยวไม่ครบ โอ้โห ได้ขวาน โห อันนี้เข้าขั้นเลวเลย อันนี้เลวเลย เคไนท์เธอ อย่างน้อยขอครบเซตวะ Heavy ก็ได้ โอ้ L อุ้ย แอล แปดห้า สวยนะครับ แอล แปดห้า สวย สวยเลย โอ้งี้ถ้าไม่ครบเซตผมก็ไม่อยากใส่อะดิครับ เคไนท์มาได้โปรดเถอะ เคไนท์ เคไนท์มาเถอะ เคไนท์มาเถอะ โอ้โห สองอัน โคตรเซ็งเลยว่ะ ได้ไม่ครบเซตอย่างงี้ผมต้องไปหาซื้อแยกอะดิ โอ้โห เซ็งเลย ต่อไปเจไดนะครับ โอ้ยเฮียผมเซ็งว่ะ ไปดูก่อน ได้เคไนท์มาสองอัน เซ็งมากเลย Infinity ไอ้ขวานเนี่ยไม่น่ามาเลย อย่างน้อยถ้ามาเป็นดาบซามูไรผมยังดีใจนะ ผมชอบ โอ้โห มาเป็น สองอันมาเดียวก็พอแล้ว เจไดนะครับ สีแดงขึ้นแดงๆมา เพราะสีแดงแรงฤทธิ์พิชิตแม่มด มา มา โอ้โห สีแดงไม่เอาแดงนี้ ไม่เอาแดงนี้ สีแดงงองอ สีแดงงอ สีแดงสองอันก็ได้ สองฝั่ง สองฝั่ง เจ๊งแน่ โอ้ยเฮียสีน้ำเงินว่ะเฮียเจ๊งว่ะ โอ้ยเฮียเจ๊งแบบ non-stop เลยเนี่ย อันสุดท้ายละ ขอแพงๆให้กูเหอะว่า ได้โปรดเถอะ แพงๆเถอะ อะไรก็ได้แพงๆ โอ้โห สีแดงควยเอ้ย โคตรจะเซ็ง Alien Skin Box กูนายพ่อเถอะลูก Heavy มา Heavy Heavy กล่องเดียว Heavy สิ Heavy โอ้โห บี เก้าสาม อาร์ Alien เฮียเจ๊งยับเลยนะครับ โอ้โห ก็เดี๋ยวผมไป รีวิว อาร์ เก้าสาม บี เก้าสาม อาร์ กับ แอล แปดห้า ดูนะครับ ผมน่าจะใช้ครับ โหแต่ โห custom เชี่ยเจ๊งว่ะ เจ๊งหมดเลยเนี่ย ก็เดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมรีวิวเลยครับ ขวานคงไม่ต้องรีวิวนะ อันนี้ผมก็คงยังไม่รีวิวนะครับ มันไม่ครบเซตผมก็ไม่อยากจะรีวิว ไว้เดี๋ยวผมเปิดกล่องแล้ว หรือว่าผมได้เป็นไปหาซื้อแยกมาได้ ผมจะมารีวิวให้ดูอีกทีนึงนะครับ ไปชมกันเลย กันนี่นะครับ ผมจะมารีวิวปืนให้ดูครับ เริ่มจาก แอล แปดห้า นะครับ ผมว่า แอล แปดห้า นี่สวยนะครับ ดูดิครับ Infinity สวยมากเลย นี่ครับ เป็น Infinity นะครับ แอล แปดห้า แต่ว่าพอถือแล้วมันดูเหมือนลายไม่ค่อยครบยังไงไม่รู้ แต่ผมชอบนะครับ ผมผมสวย อันนี้ชอบชอบ ผมไปเช็คราคา K ไน มาแล้ว ไอ้เหี้ยแม่งแพงชิบหายเลยว่ะ ตัดใจซื้อไม่ลง ต่อไปก็ไปดู บี เก้าสาม Alien นะครับ ผมว่าสวยนะครับ แต่ผมไม่ค่อยได้ใช้ บี เก้าสาม ส่วนมากใช้แค่ใน Battle Royale ใช้แค่นิดๆหน่อยๆ ก็สงสัยคงได้ใช้บ่อยขึ้นนะครับ สวยๆเลย ผมชอบนะครับ ทั้งสองอันเลยนะ ดูดูเผื่อท่านผู้ชมยังมองไม่สะใจพอ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ นี่ครับ ดาบเลเซอร์ ผมเลือกใช้เป็นสีแดงนะครับ มันดูได้วะ ไม่ได้ต้องดูข้างนอก นี่มีเสียงวุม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 ด้วย ผมชอบสี ปกติผมว่าเป็นคนชอบสีแดงนะครับ ผมไม่ซีเรียสเลยได้สีแดงมา แต่แต่แม่งเสือกได้เป็นสีแดงสองอันนี่ดิ ผมก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์และ Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับใครที่มีข้อเสนอแนะอะไร หรือว่าอยากพูดคุยแล้ว หรือว่าอยากมีคอนเทนต์ให้ผมไปทำ ก็สามารถเมนไว้ที่ด้านใต้ด้านล่างคลิปได้เลยครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ก็ครับนี่ผมมารีวิวชุดเกราะครับ ผมไปได้เคตายมานะครับ เพราะว่า เคไนผมว่ามันแพงไป ผมก็เลยเอาเคตายมาแทน เนื่องจากผมไม่ใช่ปกติผมใช้ตัวละครเป็นไอ้มืดนะครับ แต่เพราะว่าไอ้มืดอะหัวมันใหญ่ เวลาใส่แล้วข้างหลังอะมันอะโผล่ผมเลยใส่ไม่ได้นะครับ ผมก็เลยเอาเป็นตัวผู้หญิงมารีวิวให้ดูครับ ดูนี่ครับ ผมว่าสวยนะ ผมชอบเลย ถ้าได้กระเป๋าล่องหนนะ โหโคตรแจ่ม นี่ครับ โอเคนะครับ ก็ขอจบแต่การรีวิวแค่นี้ครับ บ๊ายบาย